ครับผมสวัสดีครับ 9NERR นะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะฮะเราอยู่กับนี่เลยครับเจ้า Ducati Monster SP นะครับตัวพิเศษนะมีคำต่อว่า SP นะครับก็คือเป็นตัวสปอร์ตนั่นเองนะครับตัว SP เนี่ยเขาทำขึ้นมาเป็นลายแบบพิเศษนะเพื่อที่เป็นตัวแบบ performance ตัวแรงนะครับมีการเพิ่มพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่มันแตกต่างจากรุ่น Monster ธรรมดาแล้วก็มีการลดน้ำหนักตัวถังแล้วก็พวกอะไรต่างๆทำให้ตัวรถเนี่ยมี performance ที่ดีขึ้นนะครับสำหรับเจ้า Monster SP นะครับผมมีโอกาสได้อยู่กับน้องเนี่ยแป๊บเดียวนะก็มีโอกาสได้ไปลองขี่สั้นๆในเมืองนะครับแล้วก็รอบๆเมืองนะไม่ได้มีโอกาสเอาไปออกทริปนะครับเพราะว่าเนี่ยฟ้าฝนก็ก็คือตกนะ <laughs> ก็เลยทำให้แบบว่าเราไม่มีโอกาสได้ไปทดลองขี่ท่องเที่ยวนะครับวันนี้ก็เป็นการมารีวิวความรู้สึกการขี่เขาเรียกว่าในเมืองแล้วกันใครที่กำลังสนใจที่อยากจะซื้อมาขี่ในเมืองมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้า Monster SP เนี่ยมีอะไรที่พิเศษบ้างนะครับมาเริ่มที่เครื่องยนต์กันก่อนนะครับเป็นเครื่องยนต์สองสูบนะครับแบบ V-Twin นะเครื่อง V-Twin ตัวสองสูบตัวนี้เนี่ยก็อยู่ในหลายๆโมเดลของ Ducati นะก็เป็นเครื่องที่บอกเลยว่าตอบโจทย์ในหลายๆการขับขี่นะไม่ว่าจะเป็นสไตล์ touring หรือว่าสไตล์สปอร์ตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยก็ถูกปรับมาใช้ในเครื่องในตัว Monster SP เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการปรับมีการจูนเหมาะกับ character ของตัวรถนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ซีซี นะเป็นพิกัดที่ขี่ในเมืองแล้วก็เดินทางไกลสนุกนะครับมาพร้อมกับระบบเกียร์หก speed นะซึ่งเป็นเกียร์แบบ Quick Shift ให้มาจากโรงงานเลยนะครับเปลี่ยนนุ่มมากๆต่อนุ่มมากๆเลยครับก็ย้ายมาที่ด้านหน้านะก็จะเป็นในเรื่องของ ช่วงล่างแล้วกันนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของโช้คนะโช้คที่ผมบอกก็คือเอ่อเปลี่ยนจากตัวที่แล้วมานะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นของ Öhlins นะครับก็ทำให้มีการปรับจูนได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคือถ้าเกิดว่าเราอยากขี่ด้านนอกที่ไม่ใช่สนามแข่งเนี่ยแล้วก็ปรับให้มันนุ่มนะซึ่งผมบอกเลยว่าโช้ค Öhlins ตัวนี้เนี่ยคือทั้งหน้าทั้งหลังเลยคือนุ่มมากในเมืองที่ผมไปลองขี่มาเนี่ยพวกฝาท่อพวกอะไรคือเก็บรอยต่อได้เนียนมากเรียกว่านุ่มเลยครับหรือว่าบางทีใครถ้าอยากเอาเข้าไปในสนามแข่งเนี่ยก็ปรับเพื่อให้มันมีความหนึบมากขึ้นนะเพื่อก็พร้อมที่จะลงสนามแข่งเลยก็ย้ายมาด้านนี้นะแล้วก็เรื่องของเบรกนะครับเบรกนี่คือได้เป็นตัว Brembo Stylema สี่ pot นะครับก็คือตัวท็อปเลยเป็นแบบดิสคู่นะครับมันเป็นตัวท็อปสุดของมอเตอร์ไซค์แหละอยู่ในตัว Panigale อะไรก็คือใช้รุ่นเดียวกันเลยนะครับถูกจับนำมาใส่ในตัว Monster SP เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงด้านหลังก็เป็น Brembo เหมือนกันนะครับก็คือจัดเต็มมากรุ่นนี้นะครับส่วนด้านหลังเบาะนะครับเบาะนี่ก็คือ อย่างที่ผมบอกคือเป็นเบาะสีแดงนะแตกต่างจากตัว Monster ธรรมดาอยู่แล้วคือโดดเด่นมากๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็คือมีฝาครอบปิดได้สำหรับคนไม่มีคนซ้อนนะหรืออยากเท่นะครับก็ก็สามารถใส่ ฝาทับได้นะครับเบาะนะครับเบาะมีความสูงมากกว่าตัว Monster นะครับ ตัวเลขนี่ผมจำชัดๆไม่ได้แต่เราสามารถเลือก option ได้นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ มิลนะครับความสูงนะครับก็ใครก็จะสามารถเลือกเป็น low seat high seat ได้นะสำหรับคนที่ต้องการปรับสรีระในการขับขี่นะครับสำหรับตัวเบาะนะนะครับหน้าจอนะครับเป็นจอสี ที เอฟ ที นะครับสี่นิ้วจอสีคือดีมากนะครับปรับชัดมากสวยมากปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับมีโหมดสปอร์ตโหมด wet มากมายนะครับก็ ใช้งานไม่ยากครับนะก็ลองดูนะผมก็เองก็ไม่ได้เข้ามาใช้ลึกนะครับเพราะว่าจริงๆตั้งแต่ขี่มาเนี่ยผมใช้แค่โหมดแบบ road ผมก็กลัวแล้วอะครับแรงมากนะปรับโหมดการขับขี่ได้เออ เป็นเอกลักษณ์ของ Ducati เขาอยู่แล้วแหละนะครับไฟท้ายนะครับเป็นแบบว่าเป็น Full แอล อี ดี นะคือสวยมากคือด้านหลังท้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรโคตรหล่อนะครับบวกกับเนี่ยมีโช้คมีท้ายเวลาเราขี่ไปไหนคนขี่ตามก็คือหล่อมากนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกัน มี Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับด้านหน้าเออ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ดูประมาณนี้ครับ นี่แล้วไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวถูกถูกย้ายมาอยู่ด้านนี้นะ สวยมากคือแปลกมากอ่ะคือไฟเลี้ยวมันไม่ได้แบบว่าอยู่เกะกะนะครับ เอออันนี้ให้ฟังเสียงท่อ แบบเดินเบาแล้วกันนะไม่ได้เร่งเพราะว่าเราอยู่ใน สถานที่ของคนอื่นเขานะครับเป็นท่อเดินเบาก็จะประมาณนี้อ่าเดี๋ยวลองเร่งเบาๆแล้วกัน เบาๆเบาๆ <laughs> ไม่กล้าเร่งนานเพราะว่าเกรงใจเขานะครับ นี่ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Monster SP นี่ไฟหน้าไฟเลี้ยว อยู่ข้างๆตรงนี้นะเออแปลกมากๆนะเป็นดีไซน์ใหม่ซึ่งแบบว่าไม่เกะกะนะครับ แจ๋วมากแจ๋วมาก โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะออกไปขี่กันนะครับแล้วก็เป็นความรู้สึกการขี่ในเมืองแล้วกันนะครับว่าเออการขี่ในเมืองเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแต่ผมบอกเลยว่าในเมืองเนี่ยสะดวกสบายมากเพราะว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยที่ลดมาถึงหนึ่งร้อยหกสิบหกกิโลกรัมนะครับทำให้ตัวรถของเขาเนี่ยสามารถควบคุมง่ายนะครับ balance ดีนะครับขี่ในเมืองเนี่ย มุดง่ายมากวงเลี้ยวแคบนะครับอันนี้ก็คือค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันคือมันขี่ง่ายมากจริงๆนะสำหรับการใครที่คิดว่าจะเอาตัว Monster SP นี้นะไปขี่นะครับ
ครับวันนี้เราก็ มาขับกันแล้วนะ คือ ตั้งใจจะแบบว่า ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแต่ เพื่อนเพื่อนดูฟ้าดิ มันมืดมาก คือมันเป็นรถ เก้าร้อยซีซีเกือบหนึ่งพันซีซีอ่ะแต่ทำน้ำหนักทำ balance ออกมาได้แบบดีขนาดนี้ผมบอกคือประทับใจมากนะครับ เขาทำน้ำหนักออกมาได้ประมาณแบบหนึ่งร้อยหกสิบหกกิโลนะก็คือเขาลดจากตัว Monster เขาก็มีการปรับปรุงมีการลด พวกชิ้นส่วนที่มันทำให้มันหนักนะครับเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนท่ออะไรเงี้ยน้ำหนักมันก็เปลี่ยนตัวแบตเป็นแบตลิเธียมนะครับเบาลงมาก็ทำให้ตัวน้ำหนักของเจ้า Monster SP เนี่ย มันลดลงมาได้เยอะนะครับได้ทดลองหลายรุ่นนะผมบอกเลยว่าเจ้า SP เนี่ย ความร้อนที่มันขึ้นมายังตูดของเราหรือว่าไข่ของเราเนี่ยน้อยที่สุดเลยนะครับ น้อยที่สุดในของทุกรุ่นของ Ducati นะครับ เออผมบอกว่ามันเจ๋งมากเพราะว่าผมลองทั้ง Streetfighter ทั้ง Panigale ครับ หรือตัวอื่นๆนะหรือ Monster ตัวเก่าเนี่ยคือความร้อนเนี่ยคือมันจะร้อนถึงไข่เลยอะคือแบบว่าไข่แทบสุกอะเออแต่สำหรับเจ้า SP ตัวนี้เนี่ยมันร้อนเหมือนกันครับแต่มันจะร้อนอยู่แค่ประมาณบริเวณตูด บริเวณก้นของเรานะมันจะไม่ได้แบบว่า ทำให้การขี่ของเรามันรู้สึกว่าเฮ้ยมันร้อนเผาขึ้นมาทำให้การขับขี่มันไม่สนุกอะครับ เออสำหรับเจ้า SP เนี่ยก็ ทำเรื่องของความร้อนออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยครับแคบๆมันก็ไปได้อะ เออเนี่ยผมอ่ะผมจริงผมตรงไปก็ได้แล้วนะผมจะลองแบบมุดให้ดู ไม่รู้ว่าแบบว่ามันมุดไปได้ทุกที่จริงๆ เห็นปะ มันเบามากเลยอะ นี่ขาผมไม่ได้ลงจากพักเท้าเลยนะครับ balance มันดีมาก เนี่ยเข้าโค้งคือแบบหนึบมาก
ครับผมสรุปนะครับสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับไปไวๆเนาะก็คือเจ้า Monster SP ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นรถที่ทำมาพิเศษนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นตัวสปอร์ตนะครับมีการลดน้ำหนักมีการเปลี่ยนอะไหล่นะครับซึ่งทุกชิ้นอะไหล่ทุกชิ้นที่เขาให้มาจากโรงงานเนี่ยเป็นตัวแบบตัวเทพทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นโช้คเบรกช่วงล่างหรือว่าปลายท่อนะครับก็คือจัดเต็มมาจริงๆนะครับแล้วก็ด้วยน้ำหนักตัวรถที่มันเบาลงมากเลยนะครับทำให้การใช้งานจริงของเราภายในเมืองเนี่ยมันคล่องมากนะครับพลิกรถไม่ว่าจะมุดจะเข้าโค้งในการเดินทางไกลเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย ตอบโจทย์มากๆครับแล้วก็รวมถึงโช้คที่สามารถปรับได้นะครับขี่ในเมืองแล้วก็ปรับให้มันนุ่มนะรูดฝาท่อไปได้เลยหรือว่ามีวันไหนที่เราอยากจะแบบเข้าเข้าสนาม track day นะครับแล้วก็ปรับโช้คให้มันหนึบขึ้นนะก็พร้อมที่จะเอาไปลงสนามได้เลยนะครับนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Monster SP นะครับก็พูดไปเหงื่อแตกไปอากาศอ้าวมากครับช่วงนี้นะฝนตกแต่อ้าวมากนะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับแล้วก็ขอบคุณ Ducati Thailand ด้วยนะครับที่ให้เรายืมรถมาทดลองใช้แล้วก็รีวิวนะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ